สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้อากาศข้างนอกดีนะคะ แม่อ้อมออกมาข้างนอกเพื่อเพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอกที่ต่างประเทศค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ พี่น้องคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหิมะมาเยอะเลย แต่ว่ามาวันนี้นะคะ หิมะละลายหมดแล้ว ที่พาเพื่อนๆมาข้างนอกนี้เพื่อที่จะมาให้เพื่อนๆดูผลการทดลองของแม่อ้อมจ้า นี่เลยจ้าสีขาวๆที่นั่งขาวๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่คือต้นแอปเปิลของแม่อ้อมที่ปลูกหลังบ้านค่ะ พี่น้องดูสิคะใบไม่มีแล้ว ดูแบบนี้นี่คือถ้าคนที่ยังไม่เคยมาอยู่ต่างประเทศก็นึกว่าเป็นต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ แต่จริงๆน้องไม่ตายนะ คือใบเขาร่วงหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวประมาณซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีผลมีดอกมีใบมีดอกมีผลนะคะ แล้วก็แม่อ้อมได้กินเยอะมากในแต่ละปีนะคะ พี่น้องคะที่จะมาให้ดูก็คือถุงนี้ค่ะ อันนี้คือถุงที่แม่อ้อมทำ เพื่อที่จะปกป้องผลไม้ของเราห่อผลไม้ของเรานะคะ แม่อ้อมเอาน้องมาไว้ข้างนอกนี้ตั้งแต่เดือน เมษาสิ้นเดือนเมษานะคะ เพราะว่าหลังจากเดือนเมษาเนี่ยต้นไม้จะเริ่มออกดอกออกผลนะคะ พี่น้องแม่อ้อมก็เลยเอาออกมาเพื่อที่จะทดลองดูข้างนอกซิว่าน้องจะเป็นอย่างไรพี่น้องคะน้องอยู่ตั้งแต่เดือนเมษาที่แล้ว มาถึงตอนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่19นะคะธันวานะคะ คืออยู่ที่นี่หลายเดือน มีทั้งฝนทั้งลม ทั้งหิมะที่ผ่านมาเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่แล้วกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ น้องก็ยังสบายดีค่ะ ดูนี่นะคะ นี่คือแม่อ้อมตั้งใจที่จะปล่อยการทดลองไว้ข้างนอกเพื่อการทดลองนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ ฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นต้นแอปเปิลใหญ่ของแม่อ้อมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนตายเหมือนกันแต่ไม่ตายนะคะ คือเห็นไหมคะ น้องเริ่มที่จะมีใบแล้วนะคะ อีกไม่นานเนี่ยก็จะมีใบแล้วก็มีดอกนะคะ พี่น้อง ต้นนี้ออกเยอะมาก แล้วก็แม่อ้อมก็ใช้ถุงนะคะห่อน้อง แล้วก็ได้กินไปเยอะมากนะคะ พี่น้องคะ ดังนั้นเนี่ย ที่วันนี้จะออกมาให้ดูเนี่ยก็คือว่าแม่อ้อมเนี่ยปลูกแอร์บิวที่เมืองไทยเยอะมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้แม่อ้อมกำลังหาวิธีในการที่จะเย็บถุง เพื่อที่จะใช้เองประหยัดแรงงานประหยัดต้นทุนประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม่อ้อมก็เลยเลือกใช้ อะไรนะเขาเรียกว่า ถุงนี้นะคะ อันนี้คือต้นแอปเปิลเพื่อนบ้านนะที่อยู่ข้างๆ อันนี้ไม่ใช่ของแม่อ้อมนะจ๊ะ แต่ว่าแม่อ้อมแค่ขอยืมต้นเขาแค่นั้นเอง อันนี้ก็อยู่ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ที่ผ่านมาแล้วนะคะ คือน้องยังสบายดี ถ้ามันอยู่ข้างนอกเนี่ยหลายเดือนมากนะคะครึ่งปีที่อยู่ข้างนอก ถ้ามันสกปรกแบบนี้นะคะ พี่น้องเราสามารถที่จะเอาน้องออกไปแล้วก็ไปซักนะคะ ซักด้วยน้ำแฟบของเราหรือน้ำอุ่นๆของเรา แล้วก็ ตากแห้งแล้วก็ใช้ครั้งต่อไปได้เลยค่ะ อันนี้คือผลการทดลองที่แม่อ้อมใช้แล้วคือเห็นผลนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลยตัดสินใจว่า เอาถุงนี้เอาผ้านี้แล้วก็ออกแบบเองเพื่อที่จะส่งกลับไปห่อผลเอบิวที่เมืองไทยนะคะ โอเคค่ะ นี่คือผลการทดลองของแม่อ้อมนะคะทำไมแม่อ้อมถึงมั่นใจที่จะใช้ถุงนี้ เพราะว่าแม่อ้อมทดลองมาแล้วคือใช้ได้ใช้ดี ทนฝน ทนหนาว ทนร้อน ทนหิมะทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ